พี่นุ้ยจะไม่ค่อยเน้นว่า เฮ้ย นี่นะ มันคือเรียกว่าอย่างนี้ พี่นุ้ยจะให้ดูว่า เออ เนี่ย ให้ทุกคนจับที่ความหมาย feel คืออะไร รู้สึก become คืออะไร กลายเป็น เฮ้ย มันบอกสภาพอะมันทำหน้าที่เหมือน verb to be นะ ประมาณนี้ แล้ว look ในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าจ้องมองนะ มันมีหลายความหมายนะ look ที่พี่นุ้ยกำลังพูดถึงแปลว่าสภาพนะคะทุกคน ดังนั้นมันก็จะกลายเป็น พี่นุ้ยจะบอกว่า the girl looks สภาพ สภาพ angry เห็นไหมคะ นี่คือสภาพนะคะ อ่ะ แต่ค่ะทุกคน ถ้าเมื่อไหร่พี่นุ้ยพูดว่า the girl looks at me ตัวเนี้ย มันแปลว่ามองแล้วเห็นปะมันไม่ใช่สภาพแหละ ดังนั้นเนี่ย เราจะใส่ angry ไม่ได้นะคะทุกคน เธอมองฉัน เธอก็ต้องมองฉันอย่างโกรธโกรธถูกปะความมองของเธออะเออ เห็นไหม look at ดังนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยถ้าจะขยายเนี่ย เห็นไหม เราจะขยายกริยาละสังเกตนะคะ ตัวบนเราขยายที่ the girl นะคะ ตัวนี้สภาพเหมือน is am are นะคะคำว่า look นะคะ แต่พอตัวล่างค่ะ look at มันแปลว่าอะไรคะ แปลว่ามอง ทุกคนดูให้ดีๆนะคะ ตัวนี้แปลว่ามองค่ะ มันก็เลยจะกลายเป็นอะไร เวลาเราจะขยาย angrily ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ความแตกต่างกัน เพราะอะไร ตัวนี้เราขยายกริยา แต่ตัวนี้คืออะไร ข้างบนคืออะไร บอกสภาพนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ถ้าจะขยายกริยาต้องใช้ อะไร adverb ประมาณนี้นะคะ ฝากไว้ด้วย เนาะ เห็นไหมคะ เราต้องเข้าใจก่อน อย่าง feel กับ become เนี่ย มันคือรู้สึกอะมันก็บอกสภาพไปเลย แต่ look เนี่ยมันแบบ มันมีแบบหลายความหมาย เราก็ต้องดูว่า เฮ้ย มันเป็นแบบไหน ประมาณนี้เนาะ